นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะอัพคะ
ครับผม
ตัวสำหรับโปรเจกต์นี้ยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงเหรอ เราก็ขออุบไว้ก่อน เพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ process ของการคุยกับพี่แมนเรื่องเพลงอยู่เหมือนกันครับผม
อ่าแล้วแผนของเราคือ
ยังบอกไม่ได้อะดิ อันเนี้ย
ต้องมีแบบว่ากระซิบนิดนึงไหม spoil อะไรได้บ้าง spoil อะไรได้บ้างวันนี้
ก็ คือความจริงแล้วอ่ะผมก็บอกไว้ก่อนคือพี่แมนโทรมาฮะพี่แมนโทรมาบอกว่าเออมีโปรเจกต์นี้นะอยากร่วมสนุกกันไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าพอพอได้ฟังผมรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันมันดูสนุกอ่ะมันเป็นแบบมันเป็น playground ที่แบบให้คนได้เข้ามาสร้างสรรค์ create ผลงานเพลงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเราเองก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มาจากสายร้องเพลงโดยตรงเนาะเราก็มาสายสายการแสดงมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้มีอันเนี้ยพี่แมนบอกว่าอัพไม่ต้องกลัวแล้วอีกอย่างคือพี่แมนเนี่ยคือรู้จักกันอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้วเคยแบบทำงานร่วมกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยใน fan meet ผมหลายๆงานพี่แมนก็มาช่วยครับผมก็ก็เลยบอกว่าได้พี่แมนไหนลองเราไปคุยกันดีกว่าลองคุยกันหน่อยดีกว่าเขาก็เลยบอกว่าก็มาคุยแล้วก็สุดท้ายรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดูสนุกแล้วก็ดูลงตัวเนาะคือด้วยความที่โปรเจกต์ห้าสิบสองอะโปรเจกต์ห้าสิบสองนะฮะก็ออกทุกเสาร์แต่ว่าของเราหรือของน้องเบนอาจจะขออุบไว้ก่อนว่าจะเป็นเสาร์ไหน
เขาไปเห็นแววศิลปินเราตอนไหนที่จะแบบว่าเอามาแบบ
เขาเขาเขาอยู่กับผมทุก fan meet เลยครับ <laughs> พี่แมนอยู่กับผมเนี่ยทุก fan meet เลยครับผมก็ดีใจเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราได้พี่แมนมาช่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพี่แมนก็มาช่วยแบบเต็มที่ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยพอพี่แมนบอกว่ามีโปรเจกต์เนี้ยเราก็อยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับโปรเจกต์ของพี่แมนเช่นกัน
จะเป็นแบบว่าสไตล์ที่เราถนัดหรือว่าจะเซอร์ไพรส์ไปเลย
กำลังจะคุยเลย <laughs> กำลังจะคุยอยู่พอดีเลยอ่ะ
ที่เราอยาก
คือตอนนี้มี reference บ้างมีแบบแนวเพลงที่อยากทำบ้างแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอคุยกับพี่แมนก่อนครับผม
อ่าฮะเราแบบว่าอยากออกช่วงไหนอะถ้าว่ามันจะมีทั้งเทศกาลทั้งอะไรอย่างนี้ไงเผื่อเราอยากจะให้มันเป็นแบบไวรัลช่วงนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ
เราต้องเอาความอยากเราก่อนไงอาจจะไม่ได้อย่างที่เราอยากก็ได้
นี่เดือนอะไรละเดือนมีนา
มีนาแล้ว
มีนาเหรอ
มีนาต้องมีเราแล้วล่ะ
กลางกลางไปปลายไหมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องลองคุยก่อนลองคุยก่อนว่าไม่รู้จะสล็อตอยู่ตรงไหน
แต่ถ้าสงกรานต์ก็ต้องมีสนุกนะ
อะไรนะครับ
แต่ถ้าออกสงกรานต์เทศกาลก็ต้องมี
สงกรานต์น่าจะไม่ทัน <laughs> สงกรานต์น่าจะไม่ทันนะ
แต่ว่าปีนี้ปีนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ปีนี้ครับผมปีนี้แน่นอนครับตามชื่อโปรเจกต์เลยครับโปรเจกต์ห้าสิบสองครับผม
เราจะมีเพลงเดียวหรือมีเยอะ
เฮ้ยเพลงเดียวเพราะว่าโปรเจกต์นี้เพลงเดียวแต่ว่าของเราอาจจะมีด้วยครับผม
เฮ้ยงั้นแสดงว่าคุณแบบเอ่อ ถ้าโปรเจกต์นี้แล้วปุ๊บอะก็ยังมีงานของเราอีกด้วย
ใช่คือทางคือทางบริษัทเองก็ก็คิดว่าจะทำเพลงอยู่แล้วเหมือนกันครับผมแล้วพออันนี้พอพี่แมนเข้ามาเราก็แบบว่าเฮ้ยดีใจจังอันนี้ก็เป็น plus ของเราเหมือนกันครับผม ใช่เพราะว่าใช่ตอนตอนแรกก็ดูแบบเราเรากะอยากจะทำเพลงให้น้องเบนด้วยหรืออะไรอย่างงี้ด้วยครับผม
อ่าอ่าอ่ะงั้นอัปเดตงานของเราหน่อยดีกว่าเอาที่เราคุยได้นะเนี่ย
ครับผมก็สตาร์ทอัพอวสานแล้วนะครับผมสามารถดูได้ทาง True ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ My Stand In ตัวนายตัวแทนเร็วๆนี้ทาง iQIYI นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับเดี๋ยว เร็วๆนี้อาจจะได้เห็นอัปเดตกันครับผม เร็วๆนี้แล้วจริงๆครับแง่พอแล้ว
ในส่วนไหนบ้างซีรีส์เพลงละครอะไร cover อะไรบ้างของที่จะเตรียมไว้สำหรับ
ของปีนี้อะครับก็
ตามงานที่กำลังจะตามมา
ก็จะมีทั้งมีซีรีส์ด้วยของเราเองครับ ทาง iQIYI นะครับตัวนายตัวแทนนะครับผม My Stand In นะครับแล้วก็ทางพี่แมนนะครับผมก็เรามีโปรเจกต์ ห้าสิบสองนะครับผมก็ฝากรอติดตามได้เลยครับผม ประมาณนี้ครับ
ไม่กล้าบอก
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอเคได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ